ดีน่าลูกรัก คุยสิ คุยอะไรให้ฟังคะ คุยอะไรนะ อย่าไปกัดจิ้งจกมันนะ มันสกปรก นะดีน่า
พอเลย
พอกันแหละอะไรล่ะ ของเราตั้งสะอาดทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม อืม
กินกล้วยมั้งสิ ช่วงนี้กินแต่ฝรั่งมันหวานใช่ไหมฝรั่งที่มีให้มันหวานใช่ไหม ใช่ไหมดีน่า
ข้าวโพดมันก็ชอบอยู่นะ
ไม่ชอบหรอก มันเหี่ยวแล้วอันนั้นอะ ดีน่า